Welcome to TakeKpop จ้า ถ้าไม่ท้าทายน้องลิซ่าก็คงไม่ทำมานะจ๊ะ แอดบอกเลยว่างานนี้ต้องท้าทายสุดๆอยู่แล้ว แอดเอาข่าวจากมาริแคร์มาเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะก็ที่น้องลิซ่าเพิ่งไปร่วมงานกับเขาเมื่อไม่นานมานี้นี่แหละ เขาก็มีการพูดถึงชุดของน้องลิซ่านะ ที่งาน BIFF นั่นเอง เพิ่งจัดกันไปได้แป๊บเดียวไม่นาน แอดเนี่ยยัง move on ไม่ได้เลยกับความสวยของน้องนะ ชุดก็สวยน้องก็สวยลงตัวสุดๆนะ แต่แอดบอกเลยนะว่าชุดที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ทางด้านมาริแคร์เนี่ยเขาบอกเลยว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ใส่ได้ ไม่ใช่ว่าใครก็กล้าใส่ ในประวัติศาสตร์เนี่ยมีแค่คิมคาร์ดาเชียนกับเคทแบลนเชตเท่านั้นแหละ ที่ใส่ชุดนี้ และลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความกล้าที่จะใส่ชุดนี้ออกมาค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าชุดชุดนี้เนี่ยมันยากทุกคน มันเหมือนกับชุด bodysuit อะไรแบบนั้น แต่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยลึกล้ำมากกว่านั้นมากๆเลยแหละ ซึ่งมันมีdetail บนชุดนี้เยอะมาก เยอะแบบมากจริง ๆ ซึ่งชุดเนี่ยมันโดดเด่นสุดๆเลย เอาเป็นว่าถ้านางแบบที่เป็นคนมาใส่ชุดตัวเนี้ย แล้วถ้าไม่ใช่คนที่โดดเด่นเนี่ย แอดบอกเลยว่าเอาไม่อยู่นะคะ ด้วยความที่detail ของชุดมันล้นหลามขนาดเนี้ย แต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยก็ทำจนมันยอมแพ้ราบคาบไปเลยค่ะเจ้าชุดตัวนี้มันแพ้ให้กับน้องไปเป็นที่เรียบร้อย เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็เป็นสีสันให้กับงานสุดๆ สร้างบรรยากาศสร้าง mood ให้งาน สร้างซีนให้งานแบบสุดๆเลย น้องเนี่ยสวยจริงๆ กับชุดที่น้องใส่ออกมา มันลงตัวสุดๆเลย ซึ่งเขาที่แอดอ่านดูนะเขาก็ชมน้องเยอะมากๆเลยแหละ งานนี้แอดก็ต้องบอกนะว่าชุดที่น้องใส่เนี่ยแอดดูทีแรกเนี่ยแอดก็รู้สึกว่าชุดเนี่ยมันสวยจริง ๆ แหละ แต่อย่างที่เขาพูดมันคงยากจริง ๆ แหละ ไม่ใช่ว่าใครใส่ก็จะสวย โดยเฉพาะท่อนล่างที่เป็นประดับไปด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเนี่ย โอ้โห มันเด่นจริง ๆ ทุกคน มันเด่นจนพร้อมจะแย่งซีนทุกคนที่หยิบมันมาใส่เลยแหละ คือมันเป็นชุดที่กล้าหาญมากๆเลยนะ ซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยก็ปราบจนอยู่หมัด พยศแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ น้องลิซ่าจัดการจนมันต้องยอมศิโรราบให้น้องใส่ออกมาแบบนี้ แล้วน้องก็ถ่ายทอดมันออกมาได้เป็นอย่างดี ชุดเนี่ยโคตรจะศิลปะโคตรจะ art เลยทุกคน ดูยังไงมันก็เป็นงานแฟชั่นที่ต้องแบบเข้าถึงแบบลึกๆเลยอะเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นชั้นสูงก็ว่าได้ แฝงไปด้วยศิลปะมากมาย แต่ก็ต้องยอมแพ้กับน้องลิซ่านะ โอ้น้องนี่สวยจริงๆ แอดนี่ชอบมากๆเลย ซึ่งชุดนี้มันก็มีกระแสเต็มไปหมดเลยนะ เรียกได้ว่า netizen เกาหลีคอมเมนต์กันฉ่ำตามฟอรัมเกาหลีเนี่ยโอ้โห อยู่กันไม่สุข บางคนก็ชอบชอบไม่ไหว บางคนก็ไม่ชอบ แต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยแอดก็คิดว่าเขาคงเข้าไม่ถึงนั่นแหละ คือบางทีชุดของน้องเนี่ยมันก็ต้องใช้ศิลปะมองกันนิดนึง แต่ถ้าในงานแฟชั่นทั่วโลกเนี่ยเขาให้การยอมรับกันหมดนะทุกคน คือวงการแฟชั่นเนี่ย respect มากๆ คือเขายอมรับในความสวยของทั้งชุดและของลิซ่า แล้วน้องก็ไวรัลมากๆ สื่อใหญ่สื่อโตสื่อเล็กสื่อน้อย ลงกันเต็มไปหมด ในต่อต่อก็ลงด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มไวรัลไม่ไหว งานนี้ก็เรตติ้งพุ่งอีกแล้วค่ะ และที่นี่คือ TakeKpop ถ้าชอบไปกด sub ให้แอดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กัน